สวัสดีครับผม Big Napat Viral Story นะฮะ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวนะครับ ซีรี่ย์เกาหลีที่ผมแบบใช้เวลาในการดูเนี่ยในพักใหญ่ในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ก็เป็นซีรีส์ที่หลายคนน่าจะรู้จักแล้วก็หลายคนก็อาจจะเคยดูมาแล้วนะฮะ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่เอ่อ เอ่อมันดังมากนะครับ แล้วก็มาเป็นซีรีส์ที่ติด top เอ่อเรตติ้งอันดับหนึ่งของเอ่อทางเกาหลีนะครับ ที่ทำให้คนเนี่ย เอ่อแชร์กันไปแล้วก็เป็นที่พูดถึงในวงกว้างมาก เพราะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ตีแผ่ประเด็นสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในเรื่องของการศึกษาของเด็กรุ่นใหม่นะครับ ที่เขาจะต้องมีคอนฟ lict กับบรรดาพ่อแม่ หรือว่าจะต้องมีปัญหาชีวิต หรือว่าสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอันดุเดือดมากมายนะครับ อย่างที่บ้านเราเจอเนี่ยเราคิดว่าโหมันหนักแล้วนะ ต้องไปเรียนพิเศษ ต้องแข่งขัน ต้องสอบเข้า ต้องนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ย อย่างที่เราได้เห็นกันว่าสังคมในแบบว่าในในที่เรา อยู่ในเฉพาะกรุงเทพอย่างเงี้ย โอ้โห ก็ต้องไปเรียนกวดวิชาอะไรต่างๆ หลายคนก็อาจจะได้เจอใช่ไหมที่แบบพออยู่มัธยมปลาย แล้วก็ต้องเตรียมตัวสอบเอ็นสอบแอดมิชชั่นเข้ามหาลัยต่างๆใช่ไหม แต่ว่าพอผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Sky Castle เนี่ยทำให้เรารู้เลยครับว่าสภาพสังคมของที่เกาหลีเนี่ยหนักกว่าเราอีกนะฮะ หนักกว่าเรามากครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นอนุเขาเรียกว่าอนุรักษ์นิยมอะที่แบบว่า หรือว่าภาษาอังกฤษคือ conservative ที่เป็นสังคมที่ถูกออกแบบมาให้เหมือนกับการที่ได้เรียนสูงอยู่ในมหาลัยดีนะครับ ไอ้ เอส เค วาย Sky Castle เนี่ย ไอ้ Sky มันก็อาจจะแทนถึงสังคมของการที่อ่าไอ้มหาลัยที่มันดังที่สุดของเกาหลีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสามสถาบันหลักก็จะเป็นสามอะไรอะสามสถาบันที่ชื่อย่อรวมกันเป็น เอส เค วาย Sky ใช่ไหม Sky Castle มันก็คือหมู่บ้านที่เตรียมเด็กเพื่อที่จะเข้ามหาลัยเหล่านั้นให้ได้นะครับ เหมือนกับถูกสร้างให้เป็นคนที่อยู่ภายใต้ของระบบที่เป็นระบบที่คน เขาเรียกว่าคนส่วนมากแล้วกันอ่าในในในที่นั่น ซึ่งซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนไปในอนาคตนะฮะว่ามันเป็นการที่อ่าได้รับการยอมรับนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญ เพราะว่ามันซีรีส์เรื่องนี้ทำให้เราได้ตั้งคำถามใหม่ในมุมมองของเด็กนะฮะว่าสิ่งที่เขาได้รับการ treat จากผู้ใหญ่นะว่าแบบจะต้องได้รับความรู้ข้อมูล จะต้องไปเรียนพิเศษ จะต้องไปทำนั่นทำนี่อย่างที่เขาถูกวางมา อย่างเช่นคนที่เป็นหมออ่ะเหมือนกันเลยฮะเหมือนกับบ้านเราเลยฮะก็คือว่าสอบเข้าเป็นหมอได้เนี่ยโอ้โหได้รับการยอมรับต่างๆ นานาไอ้มอมอโซเนี่ยก็เหมือนกับมอจุฬาของเราอะไรเงี้ยที่แบบว่า ถ้าคุณได้เข้าไปในรั้วของมหาลัยนี้คุณก็จะเป็นที่หนึ่ง แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือว่าความยากของมันเนี่ยน่าจะโหดหินกว่านะครับเพราะว่าทางแบบคือเราจะได้เห็นว่าสภาพสังคมของคนที่มีตังเนี่ยที่เขาสามารถที่จะส่งเสียลูกเรียนหรือว่าผลักดันลูกด้วยการแบบจ้างครูเก่งๆมาสอนโค้ชต่างๆ หรือว่าจะต้องไปทำนั่นทำนี่เพื่อที่จะเสริมสร้างให้ลูกหรือว่าบุตรหลานของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมี qualify พอหรือว่ามีคุณสมบัติมากพอที่จะเข้ามหาลัยเหล่านั้นได้เนี่ยพ่อแม่เหล่านั้นเนี่ยของเด็กเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะแลกด้วยทุกๆอย่างนะครับจ่ายทั้งหมดจะใช้เงินเป็นร้อยล้านกว่าวอนก็ยอมจ่ายนะฮะซึ่งในเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้แหละ ที่จะนำพามาซึ่งปัญหา แล้วก็เป็นเรื่องของแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์มากมายนะครับที่จะตามมา เพราะ การที่เราเนี่ยพยายามจะขุนเด็กหรือว่ามองว่าเด็กคือ product ของพ่อแม่หรือว่าเป็นคนที่จะต้องมารับใช้ความฝันที่พ่อแม่เคยสร้างไว้แล้วยังทำไม่สำเร็จหรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้เป็นแต่ว่าตัวเองยังทำไม่ได้หรือว่าสิ่งที่อยากจะให้ลูกสานต่อหรือหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้ เด็กเหล่านี้เป็นเหมือนระเบิดเวลานะครับเขาได้ รับความรู้ก็จริงเขาอาจจะได้รับสิ่งดีๆที่พ่อแม่พยายามจะ ปลูกฝังหรือมอบให้หรือแม้กระทั่งยัดเยียดให้นะฮะมัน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 เป็นเส้นบางๆมากๆเลยระหว่างความว่าโอเคปลูกฝังอ่าแนะนำสั่งสอนหรือว่าจะเป็นการยัดเยียดบังคับขู่เข็นเนี่ยมัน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 ดูแล้ว ลางๆมากเลยนะฮะเชื่อไหมฮะว่าเอ่อมันมัน มันทำให้เออเราเราได้เห็นเลยว่าเด็กที่มัน ทนไม่ไหวกับระบบเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปัญหายังไงต่อไปในชีวิตของเขาอนาคตของเขาจะเปลี่ยนไปยังไงผมไม่เคยเข้าใจเลยฮะว่าทำไมคนเกาหลีในสมัยช่วงหนึ่งที่ผมเอาจริงจนถึงตอนนี้เราก็ยังเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆที่แบบว่า เดี๋ยวก็ฆ่าตัวตายโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยๆเดี๋ยวก็ฆ่าตัวตายเดี๋ยวก็ทนไม่ไหวทำไมวะทำไมสังคมมันถึงกดดันคนเหล่านี้ขนาดนั้นนะครับ Sky Castle เป็นซีรีส์ที่ทำให้เราได้เห็นสะท้อนภาพชีวิตของเด็กรุ่นใหม่นะครับที่เขาอาจจะไม่ได้มีชีวิต เป็นของตัวเองนะฮะแล้วที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่ามันจะพูดถึงเรื่องของผู้ปกครองที่เป็นคนที่เป็นเหมือนกับแกนหลักของเด็กเหล่านั้นว่าที่เด็กเหล่านี้มันมีความคิดแบบนี้เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยเขาคิดยังไงเขาเขาถึงสอนลูกแบบไหน แล้วเขาแล้วเด็กเหล่านั้นจะเติบโตมาเป็นคนยังไงเช่นอาจจะเติบโตมาเป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวนะรู้สึกว่าฉันจะต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้ได้ที่หนึ่งจะต้องไปถึงชัยชนะจะต้องแบบเป็นที่สุดเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันมีบางบ้านที่ปลูกฝังคนมาเป็นแบบนี้ถูกป่ะครับเดี๋ยวผมขอเช็คเสียงแป๊บนึง โอเค ซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่ามัน มันมันเป็นสิ่งที่เออน่าสนใจนะครับน่าสนใจมากแล้วทำไมถึงยังทนกันได้อยู่อะไรอย่างนี้อ่าสวัสดีแป๊บซี่นะฮะเพื่อนเพื่อนเข้ามาทักทายนะฮะเป็นไงบ้างได้ดูกันหรือยังเอ่ยอ่าคือ เอางี้ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องประเด็นพอเราพูดถึงตรงนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าซีรีส์เรื่องนี้กำลังจะเล่าอะไรมันกำลังจะเล่าเรื่องของเด็กเหล่านี้แหละที่มันเริ่มจะทนไม่ไหวต่างๆแต่เราแต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ยเราจะได้เห็นการพัฒนาของตัวละครรวมถึงทั้งแบบผู้ปกครองด้วยแล้วก็เด็กด้วยเราจะได้เห็นเข้าไปเดียวกันว่า ไปในเวลาเดียวกันว่ามันมัน มันพบกับความยากลำบากไงโดยเฉพาะช่วงม หกช่วงที่แบบว่าจะต้องสอบเข้าหรืออะไรต่างๆมันจะมีเรื่องที่มันประดังมากมายแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันจะพูดถึงครูที่เป็นโค้ชคนหนึ่งนะฮะที่จะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากๆในเรื่องนะครับคือคุณคิมจูยองเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นโค้ชที่เรียกได้ว่าค่าตัวแพงมากหาตัวจับยากมากนะฮะเข้าถึงยากมากใครที่เข้าถึงได้ถือว่าโชคดีมากอะไรอย่างนี้แต่ ในความโชคดีเนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าโอ้โหครูเนี่ยจะต้องใช้แผนการอะไรมากมายแค่ไหนเพื่อที่จะเปลี่ยนให้เด็กคนหนึ่งสามารถที่จะสอบเข้าได้แต่ในสิ่งที่เขาจะต้องแลกเนี่ยมันแทบจะเป็นการแบบขูดรีดทางจิตวิญญาณเลยก็ได้อะไรเงี้ยอืมซึ่งก็จะนำมันซึ่งคอนฟ lict สำคัญในตัวเรื่องนะครับ ก็ต้องไปดูเองว่ามันจะเป็นยังไง นะฮะเอ่อซีรีส์มีทั้งหมดยี่สิบตอนนะฮะสำหรับผมก็ถือว่าจากที่ดูพวกอะไรอีแทวอนคลาสหรือว่ากบอลหรือว่าอะไรพวกนี้มันอยู่ที่สิบหกตอนใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ที่ยี่สิบตอนตอนละชั่วโมงโดยเฉพาะช่วงตอนหลังๆมันจะไปแบบมากกว่าชั่วโมงนึงแล้วจะเป็นชั่วโมงกว่าถึงชั่วโมงครึ่งเลยก็มีนะฮะเอ่อตอนแรกๆเนี่ยเราดูแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคือ คือถึงแม้ว่ามันจะมีจริตละครอยู่ประมาณนึงแต่มันก็จะมีในเรื่องของแบบ ความสนุกของมันด้วยตัวมันเองอยู่ว่าว่าเราจะได้เห็นว่าโอ้สังคมคนชั้นสูงเนี่ยมันทรีตลูกแบบนี้ลูกกลายเป็นเครื่องมือของพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันดีไซน์ออกมาเพื่อให้พ่อแม่ของเด็กมากมายในเกาหลีเอ่อได้ได้ดูแล้วไม่ใช่ของเกาหลีอย่างเดียวนะมันรวมถึงประเทศเราหรือหรือว่าโลกที่เป็นสังคมทุนนิยมอ่ะที่พยายามจะแบบว่าเอาลูกเป็นการแบบเป็นเครื่องหมายหรือว่าเป็นการแบบเอาไปชูเชิดหน้าชูตาเวลาสมมติว่าเราไปงานเลี้ยงไปเจอญาติไปเจอคนรู้จักมันกลายเป็นว่าลูกเรากลายเป็น คนที่ถูกเอาไปเชิดหน้าชูตาเออเหมือนกับเราจะต้องขายลูกเพื่อที่แบบว่าแล้วแล้วเอาไปเกทับกันไปเกเกทับกันมาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะอวดว่าใครดีกว่ากันใครเก่งกว่ากันอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงพอเรายิ่งได้ดูซีรีส์ที่เขาดีไซน์มาอย่างเงี้ยเราจะยิ่งเห็นความปลอมเปลือกของสังคมมากๆที่แบบว่าจริงๆแล้วในแง่ของความเก่งแล้วคุณโคตรกลวงเลยอะอะไรเงี้ยแล้วแล้วที่แบบว่าน่าตกใจกว่านั้นคือแบบบางทีมันไม่ใช่แค่รุ่นของพ่อแม่เท่านั้นนะมันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ generation ที่ก่อนหน้านั้นอีกที่เราได้ ต้องการความคาดหวังในเชิงความสำเร็จของลูกอะไรเงี้ยจนจนกระทั่งตัวคนหรือว่าตัวตัวเราเองเนี่ยมันไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตหรือทำความรู้จักจริงว่าชีวิตของเราจริงๆคืออะไรแล้วในห้องเรียนเนี่ยมันคือทุกอย่างหรือเปล่าการที่ได้คะแนนสูงสุดการที่สอบได้ที่หนึ่งโดยที่คุณจะต้องแบบเบียดเบียนคนอื่นหรือว่าเหยียบย่ำคนอื่นเนี่ยมันมัน มันได้ดีขนาดนั้นจริงเหรออะไรเงี้ยอืมซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เราตั้งคำถามอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะก็เราก็จะได้เห็นในแง่ของวงการการศึกษาด้วยเช่นกันว่าการศึกษาที่ถูก ชี้นำให้คนสนใจว่าการได้คะแนนเป็นที่หนึ่งหรือว่าการสอบได้มหาวิทยาลัยชื่อดังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญขนาดนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยคือถ้ามันไม่ได้อะไรตรงนั้นเนี่ยมันถึงขั้นแบบโอ้โหตายหรือว่าแย่อะไรขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเราก็จะได้เห็นว่าคุณค่าของชีวิตมันเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมดูแล้วรู้สึกว่าเอ่อยี่สิบตอนนี้ผมก็ใช้เวลาดูประมาณอาทิตย์กว่าๆประมาณเจ็ดวันอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแหละแต่ว่าก็ เอ่อเร็วเหมือนกันนะบางคนดูสองวันจบโอ้โหผมทึ่งมากเลยแต่ด้วยความว่าตัวเองเป็นคนดูซีรีส์ก็อยากจะมีการแบบสามตอนสี่ตอนก็อยากจะประมวลผลนิดนึงนะครับก็เลยใช้เวลาประมาณนึงก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นซีรีส์ที่ดูได้สนุกทุกตอนนะฮะมันอาจจะมีจริตละครที่แบบว่ามันอาจจะมีแบบพูดกับตัวเอง voice over อะไรต่างๆบ้างแต่ว่าเอ่อผมชอบบทสรุปช่วงท้ายมากโดยเฉพาะยิ่งคือถ้าคุณใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยจะพบว่าตั้งแต่ อี พี สิบห้า ลงไปเนี่ย มันสะเทือนใจมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าเกาหลีเนี่ยคอนเทนต์เขาเนี่ยเวลาพูดถึงอะไรสักอย่างมันพูดถึงความเจ็บปวดของคนเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องนี้ที่เป็นเหมือนกับกระบอกเสียงสำคัญของเด็กรุ่นใหม่ ที่เหมือนกับว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะพูดกับผู้ปกครองหรือว่าผู้ปกครองอาจจะไม่ฟังเขาอาจจะไม่เข้าใจเขานะฮะ แต่ว่านี่คือกระบอกเสียงสำคัญที่แม้แต่เด็กที่ได้ดูเนี่ยผมยังอยากจะให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยเอาซีรีส์เรื่องนี้ไปให้ผู้ปกครองดูเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยเรียนหรือว่าวัยที่แบบมัธยมมหาลัยเอาเอาจริงแค่มัธยมประถมหรืออะไรเงี้ย เราจะได้เห็นเลยว่าอ๋อวิธีคิดแบบนี้บางทีผู้ปกครองเขาอาจจะลืมไปที่จะได้เห็นว่าชีวิตของเด็กๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ยังมีหัวใจเหมือนกันเขาก็ยังมีหัวใจหัวจิตหัวใจหรือว่าความคิดความอ่านของเขาเองที่เขาอยากจะมีความฝันหรือว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างได้เรียนรู้ความผิดพลาดด้วยตัวเองแต่พอเขาถูกแบบยัดทุกอย่างออกมาให้ถูกป้อนถูกโรยเส้นทางมาให้หมดอะไรเงี้ยอาจจะเอากลีบกุหลาบมาเดินมาโรยให้แต่ว่าสุดท้ายเขาก็จะพบว่าพอคุณออกนอกเส้นทางไปแล้วเนี่ยคุณก็จะพบว่าจริงๆคุณอาจจะอ่อนต่อโลกมากๆมันอาจจะแบบรู้สึกว่าเราอาจจะแทบไม่รู้จักอะไรเลยก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแค่ช่องทางเดียวเวเดียวเท่านั้นที่เราถูกแบบ treat มาซึ่งจริงแล้วโลกเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวมันมีเส้นทางเยอะมากในชีวิตและห้องเรียนก็ไม่ใช่แค่ทางเดียวในการเรียนรู้ใช่ไหมทุกอย่างทุกสิ่งอย่างการมีมนุษยสัมพันธ์การเข้าสังคมการเข้าใจกันการสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์เนี่ยมันคือสิ่งที่ ทำให้เราเข้าใจถึงความเป็นมนุษย์หรือว่าการที่เราได้อยู่ร่วมกับคนอื่นมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่มันไม่แพ้กับคุณค่าที่มาจากบทเรียนในห้องเรียนเลยด้วยซ้ำนะครับ เอ่อนี่แหละในในยี่สิบตอนนี้เราจะได้เห็นตัวละครที่มันขับเคี่ยวขับเคลื่อนนะฮะ motivation ต่างๆนะฮะไปแล้วก็ผมก็ชอบเหมือนกันว่ามันจะมี ครอบครัวหนึ่งนะครับในเรื่องเนี่ยที่เขายกตัวอย่าง symbolic ที่สำคัญเหมือนกันก็คือว่าเขาพูดถึงซึ่งมันแทนอาจจะแทนค่าของค่านิยมของผู้ใหญ่ยุคนี้ที่ไม่ใช่ประเทศเกาหลีอย่างเดียวแต่มันเหมือนกับสังคมของทุนนิยมมากมายที่มองว่าทุกอย่างมันเป็นเหมือนพีระมิดอ่ะเออพีระมิดมันคือสามเหลี่ยมใช่ไหมถ้าคุณอยากจะเป็นฐานเนี่ยคุณก็ต้องอยู่แค่แบบฐานฐานคุณก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายแต่ถ้าคุณแข่งกับตัวเองคุณพยายามจะสร้างตัวเองคุณพยายามจะแบบเอาชนะตัวเองต่างๆนานาเนี่ยหรือว่าแข่งขันกับคนอื่นก็ตามอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้คุณไต่ระดับไปถึงยอดของพีระมิดได้ซึ่งคนที่สำเร็จมันก็จะมักจะมาจาก ยอดของพีระมิดเท่านั้นก็จะเป็นคนที่แบบอาจจะแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดก็ได้ที่อาจจะอาจจะเข้าไปถึงความสำเร็จแต่ประเด็นก็คือว่า ซีรีส์เรื่องนี้ได้ตั้งคำถามให้เราคิดว่าและความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยมันวัดกันที่การเรียนอย่างเดียวเหรอมันวัดกันที่ผลการเรียนอย่างเดียวหรือเปล่านะครับการที่คุณได้เข้าไปถึงนั้นโดยคุณเชื่อว่าการคุณที่เข้าแบบเข้ามหาลัยได้สอบติดหรือว่าได้คะแนนดีอะไรต่างๆเนี่ย ใช่จริงๆเหรอที่มันจะเป็น top of the field หรือว่าคุณจะได้แบบขึ้นไปอยู่บน ยอดของสามเหลี่ยมพีระมิดอ่ะเออเพราะมันเป็นแค่ด้านเดียวเท่านั้นเราก็จะได้เห็นว่าโอ้โลกเรามันเต็มไปด้วยหลากหลายด้านอะไรเงี้ยซึ่ง สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ เกิดปัญหาหรือคอนฟ lict ใหญ่เลยก็คือผู้ใหญ่ที่ไม่เข้าใจที่ที่อาจจะแบบพูดตรงๆว่าอารมณ์แบบหัวโบราณอ่ะที่ที่คือไม่เคยเข้าใจจิตวิญญาณของความเป็นเด็กจริงๆหรือว่าคนที่แบบว่าไม่ไม่รู้จริงๆว่าเออ เขาเรียกว่า คือคืออย่างที่เราเข้าใจอะว่าว่าว่าเด็กหลายคนมันก็ต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาถูกไหมหรือว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองเนี่ยคือเราค่อยๆเติบโตกันไปในเวของตัวเองอะไรเงี้ยแต่การที่แบบว่าการเติบโตที่มันไม่ใช่แบบเป็นธรรมชาติอะคือมันเครียดมากจริงๆนะมันเหมือนกับว่า คือไปเรียนเสร็จต้องไปเรียนพิเศษต่อลงไปกินข้าวก็ไม่ได้เพราะมันเสียเวลาเกินไปกลับมาต้องเข้าห้องเล็กๆเป็นเข้าเหมือนคอกหนูอะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเป็นเข้าคอกอะเพื่อที่จะทบทวนต้องกินอาหารแบบนี้ชนิดนี้เพื่อบำรุงวิตามินอะไรในร่างกายอะไรเงี้ยคือแบบโอ้เขาเขาถึงขั้นเครียดขนาดนั้นเลยฮะ ซึ่งโอ้เราเราเรามานั่งดูเนี่ยเรารู้สึกว่า ถือว่าค่อนข้างที่จะไฟมากแล้วมันก็จะมีความแบบ เอ่อเขาเขาเรียกว่าก็จะมีการแบบข่มกันไปข่มกันมาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งในบ้านของ Sky Castle ซึ่งมันดูแบบจากที่แรกเนี่ยมันดูมันหรูหรา มันไฮโซ มันดูแบบมีห้องสมุดส่วนกลางให้ใช้ มันมีอะไรที่ดูดีเต็มไปหมด Facility สุดยอดมากที่จะทำให้คนสามารถแบบว่าสร้างบรรยากาศให้สามารถเข้ามหาลัยดีๆได้ แต่มันกลายเป็นว่าสังคมเนี้ยเราจะได้พบว่าจริงๆแล้วมันสังคมที่โคตรเห็นแก่ตัวต่างคนต่างอยากจะมาฉกฉวยความรักของกันและกันแล้วก็มาเอาผลประโยชน์อะไรกันต่างๆนานาทับซ้อนกันไปทับซ้อนกันมาแล้วก็จะเชื่อมในเรื่องของอาชีพของผู้ใหญ่ที่เป็น เจ้าหน้าที่หรือเป็นหมอเป็นอะไรในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยคือเราก็จะได้เห็นว่ามันก็มีการเมืองในองค์กรเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้เห็นว่ามัน มันก็มาจากตรงนั้นแหละที่พอเราถูกสอนว่าการแข่งขันการเป็นที่หนึ่งคือทุกอย่างการที่คุณแบบว่ามองข้ามทุกอย่างเพื่อเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งต่างๆเนี่ยมันจนลืมความเป็นมนุษย์น่ะสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ สูญเสียแค่ไหนอ่านะฮะซึ่งในแง่ของความสูญเสียเนี่ยผมไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นอะไรแต่ ผมต้องบอกว่าเรื่องนี้ถือว่ากล้าทำแล้วเป็นสิ่งที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะสะเทือนใจมากจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้มันเคย tribute ถึงหนังฝรั่งที่ผมชอบมากเรื่องนึงคือเรื่อง Dead Poets Society นะครับหรือว่าครูครับผมจะสู้เพื่อความฝันของเอ่อเอ่อของปีเตอร์เวียกำกับแล้วก็มีโรบินวิลเลียมแสดงนะฮะแล้วโรบินวิลเลียมเขาก็เล่นเป็นครูคีตติ้งซึ่งเป็นครูที่รักมากๆของเด็กๆนะฮะเป็นครูที่เข้าใจเด็กเป็นครูที่เชื่อว่าทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ในกรอบมันอยู่อะไรได้หลายอย่างทุกอย่างมันสามารถเติบโตได้ตามเวลาแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ carpe diem หรือว่าการที่เราต้องฉกฉวยช่วงเวลาอันมีค่าเอาไว้นะครับแต่เรื่องนี้มันไม่ได้บอกอย่างนั้นเรื่องนี้มันมันพูดถึงว่าการที่เราจะต้องเติบโตไปเป็นคนสำเร็จเราต้องตั้งใจเรียนเราจะต้องทำชีวิตอย่างเต็มที่แต่จริงๆแล้วเนี่ย หนังเอซีรีส์เนี่ยมันสะท้อนให้เราได้เห็นอีกภาพหนึ่งว่าไอ้เวลาอันมีค่าตรงนี้เนี่ยที่เด็กเหล่านี้ไม่มีโอกาสได้ฉกฉวยเนี่ยคือการได้ใช้ชีวิตจริงๆในฐานะที่เป็นเด็กคนหนึ่งเท่านั้นการที่ได้โอกาสเล่นได้ออกไปชิลจนจนสุดท้ายผมได้เห็นซีนที่มันน่าสะเทือนใจคือซีนที่เด็กเหล่านี้มันเก็บกดมากๆจนมันต้องไปทำอะไรบางอย่างเพื่อระบายนะฮะสิ่งที่มันอยู่ในใจนะครับแล้วแล้วแล้วมันก็จะมีตัวละครของกลุ่มที่เป็นตัวเอกอะเนาะเออไม่ว่าจะเป็นลุงเป็นป้าหรือว่าเป็นตัวตัวเอกที่หน้าตาคล้ายๆน้องต่อฮอร์โมนนะฮะก็ ก็จะเป็นอารมณ์แบบ เอ่อครอบครัวคนดีหน่อยอะไรเงี้ยที่เราจะได้เห็นว่า วิธีการเลี้ยงดูเด็กที่ไม่ได้บังคับมากนะฮะแต่แต่โชคร้ายที่ว่าครอบครัวนี้เขาย้ายมาอยู่ใน Sky Castle ที่ทุกๆคนเนี่ยโอ้โหพยายามจะยัดเยียดทุกอย่างให้ลูกตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็จะได้แบบเจอเรื่องของการเมืองที่มันมาบีบเขาให้เข้าใจให้คิดแบบ ให้ให้คิดเหมือนกันอะไรเงี้ยการคิดต่างกันเป็นเรื่องที่ผิดอะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งซึ่งจริงแล้วมันก็จะ เป็นคอนฟ lict สำคัญแหละที่ทำให้เรื่องมันดำเนินไปนะฮะแล้วก็ทำให้เราได้เห็น สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวซีรีส์นี้มากมายนะฮะแต่เชื่อไหมว่าในช่วงยี่สิบตอนเนี้ยมันเห็นถึงว่าเราเรารู้สึกว่าเราเชื่อในบริบทที่ว่าจากเด็กคนหนึ่งที่เป็นเด็กที่นิสัยแบบหนึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งได้ไม่ใช่แค่ตัวเอกคนเดียวนะฮะแต่ว่าทุกๆตัวเลยรวมถึงตัวพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยเนี่ย เออเป็นเพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องซึ่งมันเป็นการที่ เออเป็นเรื่องที่เปราะบางมากๆมันมาในช่วงเวลาที่สำคัญเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของเด็กๆและมันอยู่ในช่วงที่เปราะบางสำหรับจิตใจของตัวละครทุกๆตัวเลยนะฮะ เอ่อเวลาเวลาเราจะต้อง เข้าใจกันมากขึ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องเกิดจากการที่เราจะต้องกระทบกระทั่งกันมากๆซะก่อน หรือจะทะเลาะกันหนักมากหรืออะไรก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นเวนั้นแหละที่จะทำให้เราได้เห็นแบบ การที่เรา ไฟกันถึงลูกถึงคนจริงๆนะฮะ เกลียดกันถึงกระดูกดำอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อคือตัวเอกเองเนี่ยก็มีความแบบเป็น ครอบครัวที่เป็น negative มากๆเลยเราก็จะได้เห็นถึงความกดดันแต่เราก็จะได้เห็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือความมีวินัยความตั้งใจความพยายามอะไรเงี้ยนะฮะซึ่ง คนดูก็จะไปต้องไปตัดสินเองว่าแบบนี้มันดีหรือเปล่านะฮะแต่ว่าการกระทำทุกการกระทำเนี่ยมันมันส่งผลเสมอว่าการกระทำตรงนี้มันจะ work หรือการกระทำตรงนี้มันจะไม่ work นะฮะบางทีเราอาจจะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราทำมันไม่ดีแต่ว่าถ้ามันส่งผลให้ เกิดความสำเร็จได้มากกว่า เราจะยอมที่จะ แหกข้อศีลธรรมหรือเปล่าเราจะยอมที่จะ แหกข้อความเป็นจริยธรรมหรือวัฒนธรรมที่มันอาจจะดูโหดร้ายอะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม เรื่องนี้ก็ตั้งคำถามให้เราได้คิดนะฮะแล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับบริบทของประเทศเรามากๆที่เป็นสังคมที่ หลายๆครั้งเนี่ยเราจะได้เห็นผู้ปกครองไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ลูกได้คิดเองเออเองเราอาจจะต้องเห็นแบบหลายบ้านที่ทำตามความฝันของพ่อแม่หรือว่าการที่เราจะต้องไปเรียนคณะนั้นคณะนี้เรียนสายนั้นสายนี้เรียนพิเศษอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย บางทีเด็กอาจจะไม่ได้เต็มใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่เราไม่สามารถแบบมีทางเลือกจนถึงขนาดที่ว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยก็พบเจอสภาพเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาถึงกับบอกว่ามันคือนรกบนดินนั่นเองพวกเขารู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ในนรกอ่ะเป็นนรกที่เขาไม่สามารถพูดได้หรือว่าแสดงออกได้เพราะว่าเหมือนกับสังคมในบ้านของเกาหลีเนี่ยเราจะพบว่าเหมือนกับชายจะเป็นใหญ่นะฮะเอ่อแล้วแม้แต่ตัวละครแม่ที่อาจจะเข้าใจลูกอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะคัดค้าน ทัดทานอำนาจของพ่อได้ซึ่งบางทีมันก็จะมีเรื่องของการแสดงอำนาจบาตรใหญ่ในบ้านตัวเองจนสุดท้ายเราก็จะได้พบว่าการทำแบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันส่งผลยังไงบ้างกับครอบครัวนะฮะอืมมันมันก็เป็นเรื่องที่ดีคือมันเป็นเรื่อง coming of age มันเป็นเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องของการศึกษามันเป็นเรื่องของการที่เราจะได้เห็นการเติบโตของเอ่อทั้งฝั่งเด็กและผู้ใหญ่แล้วก็สภาพสังคมนะฮะที่เราได้เห็นว่าสุดท้ายในการแข่งขันเนี่ยมากมายก่ายกองเนี่ยนำเราไปสู่อะไรการที่เรารักษาแต่ภาพลักษณ์จนลืมไปว่าตัวตนเนื้อแท้ของเราจริงๆเนี่ยคืออะไรสุดท้ายเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อตัวพวกเรานะแล้วมันก็จะได้สะท้อนให้เห็นถึงคือมันก็จะมีประมาณ สามสี่ ครอบครัวใหญ่ๆที่จะมีบทบาทในเรื่องนะฮะมีครอบครัวตัวเอกครอบครัวฝั่งตัวแบบตัวเยซอที่เป็นแบบเคี่ยวเข็นมากๆอะไรเงี้ยครอบครัวกลางๆตีสองหน้าได้อะไรเงี้ยแล้วก็ครอบครัวที่แบบว่าเป็นทนายอะไรเงี้ยเออก็ประมาณสี่ครอบครัวหลักนะฮะที่เขาได้ยกมาพูดถึงซึ่ง ไปไปมาๆเนี่ยมีบทบาทสำคัญทุกครอบครัวเลยแล้วมันก็จะลิงก์กันไปกันมาเนี่ยแหละที่เราก็จะได้เห็นปัญหาเล็กๆในยิบย่อยของครอบครัวแต่ละอันแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีคอนฟ lict เดียวกันที่จะนำให้เห็นถึงความ สำคัญนะฮะแล้วก็เห็นถึงช่องโหว่หรือว่าปัญหาของการที่ บางครั้งเราอยากจะได้อะไรมากๆจนตาบอดเราคาดหวังอะไรมากๆจนไม่ได้คิดทางเลือกอื่นเพื่อที่จะรองรับหากสิ่งที่เราคิดไว้มันไม่สมหวังหรือว่ามันไม่เป็นจริงสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะต้องมีการแบบว่าสร้าง สร้างความจริงที่มันไม่จริงอ่ะเออเพื่อเพื่อเพื่อทำให้ ยกระดับภาพลักษณ์ทำให้เรายิ่งพบเห็นถึงความกลวงของสังคมที่สุดท้ายเนี่ย เอ่อ ไอภาพลักษณ์ที่มันดูดีนักหนาเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นอะไรที่ ไม่ได้มีแก่นสารหรือมีค่าอะไรอยู่ในนั้นเลยก็ได้สิ่งที่เรายึดถือกันคะแนนสอบหรือว่าผลการเรียนหรือว่าชื่อมหาลัยหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายมันแสดงออกแค่ไหนถึงการที่เราจะได้เห็นคุณค่าในชีวิตของใครสักคนหนึ่งนะฮะก็ต้องไปดูกันเองนะครับนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเชียร์มากๆอยากให้ไปดูกันนะครับเอ่อเป็นซีรี่ย์เกาหลีนะฮะที่ตอนนี้อาจจะมีเอ่อ World of Married Couple ที่อาจจะสร้างเรตติ้งแซงไปแล้วนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าใจว่า Sky Castle น่าจะยึดเต็งหนึ่งมาตลอดนะครับนั่นก็ถือว่ารวมนักแสดงได้เก่งมากแล้วรู้สึกว่าได้รางวัลนะฮะหลายรางวัลเลยไม่ว่าจะเป็นบทภาพยนตร์บทซีรีส์แล้วยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมนะฮะหรือสาขาอื่นๆนะครับที่เราจะได้เห็นว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ควรค่าจริงๆพอผมดูจนจบเนี่ยผมรู้สึกว่าซีนช่วงท้ายเองเนี่ยมันมีพลังมากๆที่จะขับเคลื่อนให้เราได้ เข้าใจเด็กๆและผู้ปกครองเราก็จะได้เข้าใจในมุมมองเขาด้วยถ้าพ่อแม่ได้มาดูด้วยเนี่ยเออพ่อแม่จะได้เข้าใจลูกๆด้วยกันเลยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนฮอร์โมนในเมืองไทยแต่ hardcore กว่าเอออย่างฮอร์โมนที่เราเคยคุยกันว่าพ่อแม่ลูกน่าจะได้ดูด้วยกันเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าทั้งครอบครัวสามารถดูด้วยกันได้แล้วเราก็จะได้ดูแล้วกลับมาคิดนะฮะดูแล้วก็อาจจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะฮะในในสิ่งที่เอ่อเรื่องนี้มันได้สอนเราเอาไว้นะฮะ เพราะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะเครียดอยู่พอพอสมควรไม่ใช่ซีรีส์ที่จะมาดูแล้วแบบเอาฮามาดูแล้วแบบว่าแบบเอาตลกขบขันอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันถูกดำเนินไปด้วยวิถีที่ค่อนข้างจริงจังอยู่ประมาณพอสมควรนะครับโดยเฉพาะพอมันยิ่งทวี episode มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะพบว่ามันมีต้นตอมีเหตุการณ์มีนั่นนี่โน่นต่างๆที่ประดังเข้ามาใส่ตัวละครที่ทำให้ตัวซีรีส์เองเนี่ยมันเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้เราแอบลุ้นระทึกไปกับตัวละครสะเทือนใจไปกับตัวละครนะครับอย่างที่ผมบอกคือช่วงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกสะเทือนใจมากๆนะฮะแล้วพอจนถึงช่วงท้ายเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อมันมีบทสรุปที่ดีมากถึงแม้ว่าช่วงกลางๆมันอาจจะมีช่วงที่แบบว่าผมรู้สึกว่า ออกแนวละครละครไปบ้างก็ตามแต่ว่า เอ่อมันมันก็มีบทสรุปที่ดีนะครับที่ทำให้เราได้เห็นจริงๆว่าสุดท้ายเนี่ยเอ่อ การที่เราจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วเนี่ยอืม มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วการที่ผู้ใหญ่เหล่านี้เขาเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยบางครั้ง การผิดพลาดมันมันไม่ได้เกิดขึ้นได้กับเด็กอย่างเดียวไงมันเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ก็ได้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนน่ะใช่ไหมฮะเพราะว่า มันคือมนุษย์อ่ะเออความเป็นมนุษย์คือมันมันคือการเรียนรู้ไม่ใช่แค่ในโรงเรียนการที่เป็นพ่อแม่คนหรือการที่จะเป็นลูกที่ดีเนี่ยมันก็คือการเรียนรู้เช่นกันมันก็คือจิตวิทยาของการเป็นมนุษย์อ่ะที่สิ่งเหล่านี้มันก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องศึกษากันและกันเราก็ต้องเข้าใจกันเราก็ต้องผ่อนปรนกันแล้วเราก็จะได้ค้นพบว่าอ๋อจริงๆแล้วสิ่งที่เราปรารถนามากที่สุดในชีวิตก็คือว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขกับคนที่เรารักนั่นเองใช่ไหมเพราะว่า ถ้าเราพยายามจะไขว่คว้าสิ่งต่างๆมากมายเข้ามาหาตัวเนี่ยแต่หากมันจะต้องแลกไปด้วยเงินทองจิตวิญญาณความสุขหรือว่าอะไรหลายๆอย่างในหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าการจะเข้ามหาลัยตั้งเป้าหมายสูงโอเคคุณจะต้องมีวินัยมันอาจจะมีความสุข happy ไม่ได้ตลอดหรอกใช่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันทำเกินพอดีทุกอย่างมันมี limit ของมันนะถ้าเราทำอะไรบางอย่างเกินพอดีเนี่ยเราจะพบว่าสิ่งที่มันเกินพอดีเนี่ยย่อมส่งผลเสียเสมอนะฮะ ผลเสียตรงนี้เนี่ยมันจะหนักหนาแค่ไหนเนี่ยผมไม่ spoil ผมอยากให้ทุกคนไปดูเองนะครับแต่ใครที่ดูแล้วเนี่ยก็คงรู้สึกเหมือนผมว่าเออมันแรงว่ะมันรู้สึกว่าโอ้ ดีนะเนี่ยไม่มีชีวิต hardcore ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการรีวิว Sky Castle The Series นะฮะก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผม รักมากอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ดูซ้ำไหมผมไม่อยากมาดูซ้ำเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเครียดมากเลยมันจริงจังมากเลยถ้าเทียบกับพวกแบบ ขนาดวากาบอลผมว่ามันก็เครียดหรือจริงจังประมาณนึงแล้วนะแต่วากาบอลมันลุ้นเนี่ยมันแอคชั่นมันอาจจะไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแต่เรื่องนี้มันมีประเด็นเรื่องการศึกษาหรือเรื่องของแบบระบบสังคมอะไรต่างๆที่พูดถึงได้เยอะเหมือนกันแหละนะฮะหรือพวก Itaewon Class มันก็จะดูสบายๆแต่ว่าเรื่องนี้มันจะดูที่ค่อนข้างที่จะจริงจังขึงขังอยู่ประมาณนึงแต่ว่าในความขึงขังเนี่ยผมว่ามันมันมีความสนุกอยู่มันมันมีความแบบ สิ่งที่สามารถดึงให้เราเข้าไปสนใจกับประเด็นที่เขาเล่าได้ผมรู้สึกว่าเวลาผมดู สามสี่ ตอนรวดเนี่ยมันมันผ่านไปเร็วมากมันมันแป๊บเดียวมันก็ชั่วโมงนึงแล้วบางเรื่องผมดูหนังยาวบางเรื่องนะมันแบบโอ้โหมันกว่าจะชั่วโมงนึงเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่วะอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้มันดูแล้วรู้สึกว่าชั่วโมงนึงนี่ผ่านไปเร็วมากแบบ เออแปลว่าแปลว่าคอนเทนต์มันสนุกจริงๆนะฮะอ่ะโอเคงั้นก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็เชียร์นะฮะส่วนใครที่ดูแล้วก็มาเม้นต์กันหน่อยว่าคุณรู้สึกแบบเดียวกับเราหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคใครที่ชอบติดตามรีวิวอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะ Big Napat Viral Story หรือช่อง NapatSL ใน YouTube นะครับหรือว่าคุณจะกด Follow ใน Facebook หรือแม้กระทั่งแฟนเพจก็ได้เช่นกันนะฮะเพราะว่าเราก็จะพยายามหาเรื่องมาพูดคุยนะฮะกับทุกท่านแบบนี้อีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคือผมเนี่ยรู้สึกว่าไลฟ์ของผมพยายามจะเปลี่ยนมุมมองไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้ก็จะเริ่มมีรูปแล้วจากปกติผมจะเปิดผ่านทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็จะลองแบบเออลองขึ้นพร้อมกับรูปดูว่าถ้าคุยแบบนี้มัน work ไหมอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นวิธีที่โอเคอยู่ รู้สึกว่ามันได้ concentrate มากขึ้น บางทีผมตั้งกล้องหันหนีเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามัน มันดูแล้วไม่รู้ว่าผมนั่งทิศทางไหน แต่ตอนนี้ผมนั่งแล้วก็เปิดกล้องกลับมาหาผมเองเนี่ย โดยที่ผมเอาภาพขึ้นให้กับทุกคนแทนเนี่ยผมว่าเออโอเคผมชอบ way นี้นะฮะฉะนั้นใครดูไลฟ์แล้วรู้สึกว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนชอบอะไรแสงไฟไม่สว่างพอเสียงดังน้อยไปหรืออะไรต่างๆก็บอกมาได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าในช่วงนี้ในช่วง quarantine อย่างตอนนี้เนี่ยที่เรายังมีเวลาประมาณนึงเนี่ยผมก็พยายามใช้วิธีในการปรับปรุงข้อมูลตัวเองเพื่อที่จะสร้าง แพลตฟอร์มที่จะหาคอนเทนต์ต่างๆมาพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับอ่ะโอเคก็ไม่รบกวนเวลาแล้วกันเนาะนะฮะ ประมาณนี้พอนะครับส่วนจะมีซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องไหนที่น่ารีวิวหรือน่าพูดคุยเนี่ยก็จะมาพูดคุยกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์ทุกคนไปก่อนนะฮะบอกเลยว่า Sky Castle เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ น่าจดจำอีกหนึ่งเรื่องเลยนะฮะเอาเป็นว่า ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะฮะโอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม